โอเค ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมใน All Star Tower Defense นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละคร กล่องคริสต์มาสนะครับผม ก็จะเป็นกล่องคริสต์มาสหนึ่ง สอง สามเลยนะผม ก็กล่องหนึ่งก็จะได้จากการทำ quest ส่วนกล่องสองก็จะมาจากตู้ Z นะครับผม แล้วก็กล่องที่สามจะมาจากที่เราเปิดในตู้ Stardust นั่นเอง โอเค เรามาเปิดกันเลย ปึ๊บ นี่เราได้นักบาสนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังกับตัวนี้เท่าไหร่ ฉะนั้นอีกสองตัวนั้นน่าจะตึงอยู่ ไปเลย ตัวจากโตเกียวกูนะผม ตัวนี้น่าจะเป็นนางเอกนะ ผมจำไม่ได้ละ ตัวที่สามก็จะเป็นโทจินะผม ตัวนี้คนก็คาดหวังเยอะเหมือนกัน สามตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราได้จากกล่องที่เราเปิดไปนะผม งั้นเราก็จะไปลองกันเลยนะผม เดี๋ยวค่อยมารีวิวพวก blessing กับ buff อะไรพวกนี้นะ แต่ผมมั่นใจว่าตัวนี้เก่งแน่นอน ผมเอาวิวไปก่อนแล้วกัน เพราะเชนซอแมนปีที่แล้วก็ตึงพอสมควรนะผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะผมจะเอาไปก่อนนะ แต่ว่าตัวบาร์นี่ผมขอไม่อัพเวลนะ ขอไม่อัพแล้วกัน เพราะว่า damage damage มันจะไม่เท่ากันนะ ค่า showcase ในเนี้ย แต่ว่าไม่ต้องหรอก ว่าจะอัพแต่ไม่อัพแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมไม่เอาตัวอะไรขึ้นไหลนะ เพราะว่า เดี๋ยวยังไงคนอื่นหลายๆคนก็น่าจะเอาตัวอื่นขึ้นไหลอยู่ดี ฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจนะผม เอา damage ที่เช็คได้นะผม โอเค มา what ฮะ ฮะ เดี๋ยวอะไร ฮะ มารอบนี้ของจริงละ ไปเลย วางตัวบาสก่อนแล้วกัน ตัวบาสแล้วก็ปาบอลปุ๊บ แป๊บหนึ่งขอวาง ขอลงตัวแป๊บหนึ่ง มา ปล่อยมาแล้ว ปาบอลใส่มาลูก ปามัน วงเป็นวงแบบวงเล็ก แต่คงคาดหวังอะไรมากไม่ได้นะ คงไม่ปาบอลแล้วมันระเบิดบึ้มหรอก ใช่ไหม ใช่ไหม ไหนดูดิ อัพไปปุ๊บ What the fuck เมื่อกี้มันทำอะไรวะ ไหนดูขอดูอีกรอบหนึ่ง บึ้ม อะไรวะนะ มันทำอะไรวะ ตดใส่เหรอ หมื่นสองมา ทำ damage ไปอีก เอ่อ สองหมื่น เป็นไงบ้าง นี่ขั้นตันนะ เป็นไงบ้าง ไหนลองเรียกมาใหม่ ก็คือปลา ปลาลูกบาส บึ้ม ว่าแต่ว่าตัวนี้ตีเร็วนะ ค่าอัพเวลมันก็แรงกว่านี้เนี่ย น่าจะประมาณหกแสนปะ ใช้ได้อยู่นะ ในฐานะตัวที่ได้ฟรีก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็แบกผู้เล่นใหม่ได้ดีอะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัวยืนบนนะ จำชื่อมันไม่ได้ มันเป็นนางเอกผมจำได้ในโตเกียวกูอะ แต่ว่ามันมีปีกข้างเดียวแฮะ โอ้จริงว่ะ อุ้ย ตีเร็วเนี่ย อุ้ยตึงอยู่นะ ถ้าไม่ติดที่ราคามันเป็นหกร้อยห้าสิบมัน มันต้องรอ ตังค์นิดนึง เพื่อจะวางได้ โอ้แต่ว่า stat นี้ก็ตึงแล้วจริงอะในราคาหกร้อยห้าสิบเนี่ย เล่นต้นเกมจะเก่งเลยตัวเนี้ย มาดูกัน มันมันนึกถึงผมนึกถึงเจนอสนะตัวเนี้ย stat อย่างเงี้ยเจนอสเลย ยืนบนเนี่ย มาสองพันห้าเลย ตีช้าลงแต่ damage แรงขึ้น คุ้มไหมในการรับขั้นนี้ เข้าไปแล้วก็หักนะ เข้าไปเข้าไปโดนัทใส่มันใช่ไหม โหแต่เกลียดเกลียดแอนิเมชันที่มันพุ่งกลับไปด้วยแบบโคตรเท่เลย <laughs> มันเท่เกิน เอาเอาฮาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ฮานะ โอเค ขออีกรอบนึง ฟึบ แล้วก็พุ่งกลับ <laughs> พุ่งกลับ พุ่งกลับตึงๆเลย โอเค ก็เจ๋งดี เจ๋งดี แต่ไม่มี sound effect มันมันเงียบมากเลยนะ ควรจะได้ยินเสียงเพลงแต่มันก็เงียบอยู่ดี ผมต้องใส่เพลงเพราะว่าแม่งเงียบเกินนะผมเอาอันนี้เอานี่เอาจริงๆเลย เอาอะไรอะไรไม่ไม่เงียบจริงไม่เงียบจริง วางได้แปดตัวนะโอเค ผมลืมเช็คตัวบาสแต่ตัวบาสเมื่อกี้ก็น่าจะแปดตัวเหมือนกันไม่ต้องเช็คก็ได้ มันมันทำให้ผมนึกถึงเจนอสจริงอะเนี่ย พวกเจนอสอูริวอะไรพวกนี้ meta เนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้เรามาเล่นพวกหัวงูอะไรพวกนี้แล้วไงมันตีไวแล้วก็เคลียร์ wave ต้นเกมดี แล้วก็มา เอ เอฟ เค หอคอยนะผม แต่ข้อเสียก็น่าจะเป็น Blazing ไฟด้วยแหละเพราะว่าเฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียขนาดนั้นหรอก เพราะว่า Blazing ไฟไม่มีตัวที่ตีเร็วนะผม เอาไว้เล่นต้นเกมได้ก็ถือว่าดี อืมขั้นต่อไปก็ตีช้าลงอีก อืม แต่มันถูกมันถูกมากเลยนะตัวเนี้ย ดูดู stat แล้วก็โอเคอยู่นะเอาจริง นี่ขึ้นบินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ยิงปิ้วๆลงมาข้างล่าง damage damage ตึงนะทำเล่นไป damage ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ด้วยความที่เป็นตัวที่ตีแอร์ได้อยู่แล้ว แต่ก็ พี่บาสกูก็ตึงอยู่ดี <laughs> มา โทจิตัวนี้เราคาดหวังไว้สูงนะผม เพราะว่าเขามี blessing ด้วยแล้วก็ตีเลือดไหล ใช่ไหม ใช่ตีเลือดไหล ว่าแต่ว่าเขาตีเร็วมากนะ ขอดูดิ ตีเร็วประมาณไหน ศูนย์จุดสอง โอ้ยแต่วงแม่งเล็กจริงว่ะแล้วก็แม่งตีเป้าเดี่ยวด้วยปะเนี่ย ตีเป้าเดี่ยวอ่ะโอ้โห แอบเสียดายเนี่ย ตีไวแต่เป้าเดี่ยว แต่ก็เข้าใจได้เพราะไอ้หัวงุ่นก็ตีตีเร็วแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันแถมเลือดไหลด้วยนะตัวนี้มีเลือดไหลด้วย ก็คือเลือดไหลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ตอนที่มันยังตีมันเลือดไหลอยู่แล้ว นึกถึงพวกโทกะไงมาไปก่อนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นตีวงแล้ว มันมันแพงอ่ะตัวเนี้ยผมว่าเป็นตัว Infinity แน่ๆอันนี้คือขั้นที่เราน่าจะเล่นกันใน raid แล้วล่ะน่าจะเล่นใน Infinity ก็ต้องอัพต่อ นะ วงแม่งเล็กชิบหายเลย คือไม่เหมาะกับ raid อะ โดดเข้าไปแล้วก็ฟันแบบมีคาสานะโอเคเข้าใจได้ เอ่อ เริ่มเยอะๆหน่อยแล้วมันตายไวไป มาขอดูอีกรอบนึง โดดปุ๊บปุ๊บโดดสับจังหวะ อีกรอบนึง โดดแล้วโดดกลับมานั่นไงโอเคใช่เลย เท่นะเท่แสนหก เปลี่ยน mechanic เป็นตีคูณแล้วก็ไหนดูดิ ฟันฟึบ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 โอเคเข้าใจ เข้าใจ ไฮบริดโอเคมันตีแอร์ได้แล้วเย่ เป็นตัวที่ตีเลือดไหลแรงดีนะ ผมไม่รู้เก่งกว่าโซโลไหมผม ผมไม่ชอบโซโลมันมัน มันดูเบาไปหน่อย ถ้าเทียบ meta ตอนนี้ แต่ผมว่าเก่งกว่าโซโลนะ ได้ขนาดนี้ก็ก็แรงแล้วล่ะผมว่าเก่งกว่าโซโลแล้วล่ะ ฟึบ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 โอเคเจ๋งดีเฮ้ยแต่แต่เป็น Full เอ โอ อี นะ สังเกตนะเป็น Full เอ โอ อี สิบล้านได้ skill มา ไหนดูดิ skill skill เป็นไง เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดเยอะๆหน่อยแล้วกัน เอาเป็น regen นะ regen แล้วกัน ว่า elemental ก็ไม่ได้นะต้อง regen อย่างเดียว ขอเยอะๆเลยเลือด พอไหม น่าจะพอ แต่แต่ว่ามันดูเลือดไหลเลือดมันจะไม่เด้ง ก็ไม่เป็นไรหรอก มากด skill เลยเลือดปุ๊บ กด แป๊บหนึ่ง ขอเยอะหน่อย มาแล้ว สังเกตว่าตัวนี้ขายได้นะ วางได้กี่ตัววางได้ตัวเดียวนะ ขอย้ายมุมก่อน เอ่อ ประมาณนี้ แล้วก็อัพเป็น ฟูล เอ อี ราคามันแพง เนี่ยคันนี้มันแพงวะมันแพงมากสิบล้านอะ แพงมากเลย คุ้มไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ราคาเนี้ย ต้องดู skill ว่า skill มันโกงขนาดไหนนะ ปึ๊บ โอ้ยเป็น skill ทำ damage ทั้ง map หรือเปล่า หรือว่าเอาแค่ระยะ อันนี้ มันต้องลองว่ะ ผมลืมเปิด cutscene ด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวมาลองอีกทีนึงแล้วกัน ถ้ามันกดได้ไหม งั้นเรามาลอง buff รอก่อนแล้วกัน
ดู stat โดยรวม
มา แต่เอาสามตัวนี้มายืนคู่กันนะผมไอตัวนี้เวลหนึ่งนะ อย่าลืม แล้วก็ น้องผู้หญิง
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้สักทีตัวนี้
มีหลายแรง
มา สี่สิบแปดล้าน ไอตัวนี้น่าจะประมาณสองสามจุดสี่วัตต์ ตัวนั้นก็ ก็ ก็แรงอยู่นะ
แต่ด้วยความที่มันมีเลือดไหล
แต่ว่ามันมีเลือดไหลมันก็เลยตึงขึ้นอีกนะผม
แรง
damage ขนาดนี้เราบุกเลือดไหลโอ้ตึง ตึงจัดเลย
อยากจะ test ว่า skill นี้กดได้กี่
เดี๋ยว skill นี้ผมต้องลองก่อนว่ามันกดได้กี่รอบ
ทดสอบ มัน combo กับม็อบได้
แบบม็อบหรือเปล่า หรือว่าแบบคีระ
ขอเลือดเยอะๆหน่อย
มันอยู่ที่ cooldown หรือเปล่า ขอเลือดเยอะแล้วกัน เอามา จะได้รู้ว่า skill มันแรงขนาดไหน
เยอะ
เรียกมาเอาเอาเยอะๆหน่อยแล้วกัน
ตัว
อีก เอาอีก สักยี่สิบไป โอเคมา
ไปพับ skill ขอทดสอบไว้
buff แล้วก็กด skill ไหนดูที่เลือดประมาณเท่าไหร่
เลือดประมาณ
อืม โอเค เลือดประมาณนี้ได้อยู่
skill กดได้
มาเตรียมกด skill ปุ๊บ อ่า เข้าแอนิเมชัน
skill
ฟึบฟึบฟึบ เอ้า แค่นั้นเหรอ
เอาเฮ้ยกดได้เรื่อยๆเลยว่ะ
โอ้เฮ้ย มัน มันกดได้หลายรอบนะ มันไม่ได้จำกัดแค่รอบเดียว แต่ว่า
skill ก็น่าสนใจ
เดี๋ยวผมต้องลองอีกวิธีก็คือขายวางกด skill ได้ไหม
skill มันเป็น skill ทำ damage แต่ว่า
มันเป็น skill ทำ damage เฉยๆเหรอ
ไม่เปิด cutscene แล้ว
โอ้แย่ว่ะ
เสียแล้ว
แอบเสียดายเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ เราดูไป cooldown ก่อน cooldown ทันไหม โอ้ cooldown นาน นานมาก แต่น่าจะไม่นานเท่าคีราปะ
skill มันเป็น skill
แต่มันวางได้ตัวเดียวทีนี้คือปัญหาเลย อืม เดี๋ยวจะลองขายวางดูนะ แต่ผมอยากลองเช็ค cooldown เฉย ว่า cooldown มันตามอันนี้ไหม
ผมว่า กดแล้วมันทำ
ไอไอที่มันปิ้วปิ้วปิ้วลงมานี่ของไอตัว buff นะ ไม่เกี่ยว
กดได้ทัน
ดูซิทันไหม cooldown อ่ะ
กดได้ ไม่เฮ้ยแต่มันเป็น
อื
global
ม ผมขายขายวางเลยแล้วกัน มารออีกรอบหนึ่ง skill
global เรา global
ปึ๊บ อ้าว cooldown เฮ้ย มันมีบอกแล้วเหรอมี cooldown เออเจ๋งดี
ได้
แต่เออไม่ทันแล้วไม่เป็นไร
ก็คือเป็น skill damage ที่กดแล้วมี cooldown
อืม มัน cooldown cooldown มัน global ด้วยแฮะ มันสแปมไม่ได้ นั่นแล้วเขาเล่นหลายคนมันจะกดไม่ได้นั้น
เทียบ ไม่
อืม skill มันไม่ค่อยเก่งฮะ อยู่ที่ stat อะตัวเนี้ย เราคาดหวัง skill ไม่ได้นะตัวเนี้ยอ้อมันยังมี buff ไหลอีกนะผม เดี๋ยวพาไปดูนะผม ดูนะผมว่าตัวเนี้ย เวลาขึ้นไหลมันได้ attack ยี่สิบเปอร์นะผม นะแล้วมันมีสิบห้า buff เงินสิบห้าด้วยนะ สำหรับตัว trade ได้ที่โคตรโคตรตึงเลยนะ ข้าไม่รับ Shadow นะ Shadow มัน trade ไม่ได้ตัวนี้ Shadow เนี่ย Shadow ตัวเนี้ย trade ไม่ได้ นั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดู blessing ของตัวนี้กันนะผม มา เป็นไงเอ่ย เป็นตาดำๆอย่างนี้ กดลง ท่าโพสเป็นจับท่าดาบอย่างนี้แล้วก็ ยืน เอามือกำไข่เหรอ <laughs> ไม่อย่างมั้ง แล้วก็มีตามนี้แหละ คิดว่ายังไงกับอัปเดตนี้นะผมสำหรับกล่องนะผมเซตของเซตคริสต์มาสนี้นะผม คิดว่ายังไงบ้างครับส่วนตัวผมคิดว่ามันมันดีมันเก่งมากเลยแต่ว่า มันก็น่าจะไม่ได้เทียบกับพวกตัว ที่แบบเป็น meta แล้วมากเท่าไหร่ มั้ง ผมยังไม่เคยลองไปลง Infinity แต่ด้วยความที่มันกดได้เรื่อยผมว่ามันตึงมากเลยแหละ ว่ามันเก่งแหละ โอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม บายแป๊บนึงขี่เมาส์ก่อน โอเคแล้วเจอกันนะผมบ๊ายบายผม